ทีมหมอครอบครัวอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีได้ให้ความสำคัญกับปัญหาด้านจิตเวชซึ่งในอำเภอนี้มีประมาณ สองร้อย ราย โรงพยาบาลทับทันจึงจัดตั้งคลินิกหมอใจใกล้บ้านขึ้นโดยจัดเจ้าหน้าที่ด้านจิตเวชหมุนเวียนกันไปดูแลผู้ป่วยด้านจิตเวชที่รพสตทั้ง สิบหก แห่งในความรับผิดชอบ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้ป่วยก็คือการได้รับยาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีโอกาสในการเข้าไปรับบริการในคลินิกระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็โรงพยาบาลชุมชน
นำใสสุขไพบูลย์เป็นผู้ป่วยรายหนึ่งอยู่ในความดูแลของรพสตหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
ก็จะมีคลินิกสำหรับผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง ก็ช่วงเช้าจะเป็นการจ่ายยาแล้วก็ประเมินสภาพผู้ป่วยหลังจากรับประทานยาไป ครับแล้วก็ช่วงบ่ายถ้าเกิด เคสไหนที่มีปัญหาอาจจะทางบ้านเราก็จะออกเยี่ยมบ้านในช่วงบ่าย
โรงพยาบาลทับทันได้นำศิลปะบำบัดมาใช้ในการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยจิตเวชเพื่อให้ผู้ป่วยสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของตนเองบวกกับการดูแลอย่างใกล้ชิดของอสมทำให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นนอกจากนั้นองค์กรท้องถิ่นก็ได้ร่วมดูแลอีกทางหนึ่งด้วยทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เคสของป้าสุทินเมฆฉายนี่นะครับทางอบตนะครับก็ได้ ดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้นไปก่อนหน้านี้ก็คือการซ่อมซ่อมแซมผนังฝาบ้านนะครับแล้วก็ห้องน้ำในส่วนหนึ่งนะครับ
ผลจากการดำเนินงานต่อเนื่องเบ็ดเสร็จผสมผสานบริการเข้าถึงสะดวกทำให้งานจิตเวชของโรงพยาบาลทับทันสามารถเข้าถึงผู้ป่วยได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์